อัลฟา
คือปลาทูลอยใส่ไปเที่ยวทะเล
อัลฟา นั่งลงก่อนค่ะ นั่งลง โอเค
ใช่ ตอนนั้น
ต้องมันถ่ายฝั่งนี้ไหม
ทะเล
นั่งลง
หอยนั่น
นั่งลงก่อนค่ะ นั่งลงก่อนโอเค
หอยอะไรหอยเสียบมั้ง เขาเอามาดองให้โคตรอร่อยเลย
ดูหน้าหนูนะคะ หนูสวยค่ะ คุณแม่ลูกหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่
คุณแม่ลูกเจ็ด
คุณแม่ลูกเจ็ด เอ้ยลูกแปดดิ
แปะเพราะว่ามัน
อืม
เวสมอลเล่ไปตัวหนึ่ง
อืมแม่กับลูกแย่งกันอีกแล้ว
แย่งกันแล้ว
มันรับอาหารไม่ทั่วถึง มันจะมีตัวตาย อืมเราเพิ่งทำไงเราเลย
แม่กับลูกแย่งกัน
อืม
ไม่รู้
เออ นอนแข่งกันเลยหันหน้าจุ่มกันเลยแม่กับลูก
พี่จะตาย
ลูกใหญ่กว่าแม่ละ
แมว นั้นที่มันตายก็เพราะว่าแบบมันรับสารอาหารไม่ทั่ว
อ่ะ
ติดดาวหมาไปเลย
คุณแม่อัลฟาโอ้ยออนิวมดแดงขึ้นแล้วนี่
อืมอืมอืมโอ้อัลฟานี่อันนี้อัลฟา
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
อืม อืม
หลายวันหลายโคราชสิบหกเม